สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับเซลล์ปีใหม่ อีซูซุเชียงรายในกลุ่มนกเงือกสาขาเทิงอีกเช่นเคยค่ะ กับวันนี้นะคะเห็นแบบบรรยากาศรอบๆแบบนี้ตอนนี้นะคะปีใหม่อยู่ที่สำนักงานใหญ่ป่งสลีนะคะ วันนี้ก็มีรอส่งมอบที่นี่อีกคันหนึ่งและในช่วงที่รอลูกค้าอยู่นั้นนะคะ เดี๋ยวปีใหม่ก็จะพาทุกท่านไปรีวิวและรับชมคันที่จะ ส่งมอบในวันนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าลูกค้าที่จะรับในวันนี้เป็นรุ่นไหนเอ่ยนะคะ ไปค่ะ กับคันนี้นะคะที่ลูกค้าจะรับในวันนี้เห็นคันนี้แบบ แวบๆมองดูก็ก็รู้เลยนะคะว่าเป็น Space Cab S นั่นเองค่ะ แต่คันนี้นะคะ <coughs> คันนี้จะพิเศษไปนิดนึงตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราเลย ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ กับสีขาวไซบีเรียนไหวนะคันนี้ค่ะ ในส่วนของดีไซน์การออกแบบตัวนี้โฉมหน้าและรอบๆของเขามองดูคร่าวๆก็จะเหมือนตัว เกียร์ธรรมดาเลยนั่นเองเนาะค่ะ มาดูในส่วนของไฟหน้าทุกอย่างในตัว S Auto ตัวนี้นะคะ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Multi Reflector หรือไฟตาเพชรนั่นเองเนาะ ค่ะ ตัวนี้ก็ได้ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกเพิ่มเติมมาให้ลูกค้าด้วยเนาะดีไซน์การออกแบบของ เบ้าโคมของเขาก็ออกแบบมาให้เรียงเป็นแนวนอนนะคะ รับกับโฉมหน้าไฟหน้าในส่วนของตัวเตี้ยนั่นเองค่ะ กระจังหน้ารุ่นนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบ เป็นสีเทานะคะ ออกเทาด้านออกแบบมาเป็นเคียวขนาดใหญ่สองชั้นนะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของโลโก้ Isuzu สีแดงเพิ่มเติมถือว่า สวยงามลงตัวไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้แถมเพิ่มเติมให้ราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กับอีก หกสิบห้า บาทเนาะอ่าดีไซน์ในส่วนของรอบๆเดิมๆเลยตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อกระทะขอบ สิบห้า ยางเป็นยาง Bridgestone นะคะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบห้า ตัวนี้ลูกค้าจะไปใส่ในส่วนของแม็ก เองเพิ่มเติมนะคะอืม และในส่วนของช่วงล่างตัวนี้นะคะ ช่วงล่างเลยก็จะเป็นในช่วงเรื่องของคอสปริงนะคะ อิสระปีกนกสองชั้น พร้อมกับเหล็กกันโคลงช่วยในเรื่องของความนุ่มนวลและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ ไฟเลี้ยวดีไซน์ออกมาให้อยู่ด้านข้างซ้ายขวาเนาะกับตัว S นะคะ โลโก้ Space Cab ก็เป็นสติกเกอร์อยู่นะ มือจับนะคะ เป็นสีดำออกดำด้านนะคะ กับรุ่นนี้ ในช่วงที่รอลูกค้าอยู่ก็พารับชมแบบคร่าวๆไปก่อนเนาะค่ะแชสซีด้านหลังนะคะ เป็นแชสซีขนาดใหญ่เนาะออกแบบมาประกบกันสามท่อน ช่วยในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และด้านล่างเลยกับตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเพลาเหนือแหนบ มีแหนบมาให้ทั้งหมดอยู่ห้าแผ่นด้วยกันค่ะ อืม โคมไฟท้ายก็เป็นหลอด multi-reflector นะคะ ดีไซน์ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อืมโลโก้ ดี ดี ไอ เป็นสติกเกอร์เนาะ โลโก้ Isuzu D-Max ก็เป็นสติกเกอร์ มือจับด้านหลังนะคะ เป็นสีดำนะ ออกดำด้าน รุ่นนี้เกรด S ยังไม่มีในส่วนของกันชนท้ายมาให้นะคะ ไงบ้างคะ กับดีไซน์รอบๆ ก็จะเหมือนตัวเกรด หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดาเนาะ ตัว หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ หกแสนห้าพัน บาท แต่ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาท ราคาเพิ่มมาอีก สามหมื่นห้าพัน ลูกค้าได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ ก็ลองไปคิดพิจารณานะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจอีกทีหนึ่งว่าท่านชอบแบบไหนนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมดีไซน์ด้านในนิดนึง ซึ่งด้านในตัวนี้นะคะ จะแตกต่างจากตัวเกียร์ธรรมดาโดยสิ้นเชิงแน่นอน <laughs> เฉพาะเครื่องเล่นนะคะ แต่ว่าสเปคในเรื่องของอย่างอื่นก็เหมือนกันเนาะค่ะ เดี๋ยวพาไปรับชมทีละจุดละกัน เรามาดูในส่วนของแผงประตูกันก่อน แผงประตูตัวนี้ก็ออกแบบดีไซน์มาให้เหมือนตัวตัวเกียร์ธรรมดานั่นแหละนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแบบซอฟต์ทัชหุ้มด้วยผ้าเป็นผ้าพรีเมียม ปุ่มควบคุมต่างๆ ก็ออกแบบมาใหม่นะคะ ก็ถือว่าใช้งานง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างก็สามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะคอนโซลด้านในนะคะ เหมือนตัว S เลย แต่แตกต่างกัน จับมุมกล้องมาปุ๊บเลยเห็นเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่น รุ่นนี้จะเป็นเครื่องเล่นขนาด สอง ดิน รองรับระบบความบันเทิง เอ่อ Bluetooth ยู เอส บี เอ็ม พี สาม มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ จะไม่ใช่เครื่องเล่นขนาด หนึ่ง ดินนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยในเรื่องของ เอ่อ ช่วยออกตัวบนทางลาดชันนะคะ ลงบนทางลาดชันนะคะ แล้วก็ Engine Start Stop System นะคะ มีไฟตัดหมอกเนาะ แล้วก็ อี เอส ซี ที ซี เอส มาให้แล้ว ซึ่งถ้าระบบพวกนี้ค่ะ ในตัวเกียร์ธรรมดายังไม่มีนะ จะมีเฉพาะในตัวเกียร์ออโต้นั่นแหละค่ะ อืม ไปดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ในส่วนของเครื่องเล่นตัวนี้นะคะ ลักษณะการออกแบบก็จะเต็มๆช่องนิดนึง แต่ถ้าหนึ่งดินมันจะมีแค่ครึ่งเดียว แล้วก็ใส่ซีดีได้เนาะค่ะ ในส่วนของระบบแอร์นะคะ ก็เป็นแอร์ manual สามจุดค่ะ ที่ทางลมแอร์ พัดลมแอร์ น้ำยาแอร์เนาะค่ะ ในส่วนของดีไซน์ของหัวเกียร์นะคะ ก็ตามเกรดนิดนึงเนาะค่ะ <coughs> ตัวนี้จะมีอยู่ หก สปีดนะคะ เข้าเกียร์ง่ายและแม่นยำยิ่งขึ้น สามารถปรับเป็นได้สองโหมดนะคะ โหมดออโต้และโหมด manual นั่นเองค่ะ อืม ก็อันนี้มันมันจอดอยู่เนาะ มันขยับไม่ได้เนาะค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะที่ว่าที่แจ้งไปเมื่อกี้เนาะในส่วนของระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะลงบนทางลาดชันก็จะมีปุ่มปรับอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนคอนโซลด้านในนะคะ ก็ถือว่าออกแบบมาให้แบบ ถือว่าสวยงามอัปเกรดในส่วนของเกรด S มาได้ดีกันเลยทีเดียวนะคะอืมถือว่าหรูหรามากยิ่งขึ้นนะกับตัวนี้ ก็ราคาเพิ่มมา สามหมื่นห้าพัน ได้ออปชันที่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอะไร เพิ่มขึ้นมาในรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะอืมพวงมาลัยรุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาให้เป็นแบบสามก้านใหญ่ๆเนาะหนึ่งสองสามนะคะอ่าออกแบบมาให้มีลักษณะนะคะ เวลาจับก็จะกระชับมือยิ่งขึ้นเนาะค่ะ นะคะ ด้านนะคะที่บอกเมื่อกี้เนาะก็ Engine Start Stop System อันนี้ไฟตัดหมอกแล้วก็ระบบ ปิด อี เอส ซี ที ซี เอส นะคะ ระบบควบคุมการทรงตัวของตัวรถหรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนั่นเองค่ะนี่ก็ใส่เหรียญ ค่ะไปต่อกันเลยนะคะถัดมาในส่วนของที่พี่ใหม่ชอบมากๆเลยจะเป็นดีไซน์ในส่วนของเบาะรุ่นนี้เนาะ รุ่นนี้จะได้เป็นเบาะในส่วนของเบาะผ้าพรีเมียมค่ะ ออกแบบมาใหม่ล่าสุดเลย เย็บได้ได้เป็นด้ายโทนด้ายสีเทานะคะ ดีไซน์การออกแบบสังเกตปีกข้างซ้ายขวาจะมีขนาดใหญ่ค่ะ เวลาเรานั่งนะ จะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าที่ในขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วยนะ อืมเดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชมในส่วนของ ห้องเครื่องเพิ่มเติมนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย เนาะ หนึ่งจุดเก้า ซีซี แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ สังเกตนะคะในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์เนาะจะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้เลยนะคะ Space Cab หนึ่งจุดเก้า S เกียร์ออโต้กับสีขาว ราคาคันนี้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่น บาท ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมค่ะ สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ให้เรื่องการออกรถ Isuzu ป้ายแดงเป็นเรื่องง่ายๆ ลอง inbox หรือโทรเข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมก่อนได้ค่ะ ลูกค้าสามารถออกรถได้ทุกอาชีพอายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหา ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่อุตส่าห์รับชมคลิปของปีใหม่จนจบค่ะ ยังไงก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้นะคะ ปีใหม่ต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย